เสียงประทัดดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วเมืองหลวง ขบวนเจ้าสาวของหลินหลินที่ทอดยาวกว่าสิบลี้ เคลื่อนขบวนเข้าสู่จวนชินอ๋องอย่างยิ่งใหญ่ นางสวมชุดเจ้าสาวสีแดงเพลิง ที่ตัดเย็บจากฝ้ายเมขาสวรรค์ ปักดิ้นทองคำ ลวดลายพญาหงส์คู่บัลลังก์ดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังและสง่างามจนผู้คนต้องเหลียวหลัง ทว่าในขณะที่พิธีกราบไหว้ฟ้าดินดำเนินไปอย่างราบรื่น ในโรงครัวหลังจวนกลับกำลังลุกเป็นไฟ แย่แล้วขอรับท่านพ่อบ้าน หัวหน้าพ่อครัววิ่งหน้าตื่นเข้ามารายงาน วัตถุดิบสดทั้งหมด เนื้อหมู เป็ด ไก่ และอาหารทะเลที่สั่งไว้ไม่มาส่งขอรับ ว่าอย่างไรนะพ่อบ้านจาง ที่ตอนนี้กลับใจมาอยู่ฝั่งหลินหลินแล้ว หน้าซีดเผือด ข้าสั่งไว้ดิบดีแล้วไม่ใช่หรือ สายส่งแจ้งว่าเสนาบดีจางใช้อำนาจกรมคลัง สั่งกักตุนสินค้าสดในตลาดทั้งหมด อ้างว่าต้องตรวจสอบโรคระบาดในสัตว์ทำให้ไม่มีใครกล้าส่งของให้เราเลยขอรับ ตอนนี้เรามีแค่ผักกาดขาว หัวไชเท้า และเนื้อตากแห้งเพียงเล็กน้อย จะเอาอะไรไปขึ้นโต๊ะจีนเลี้ยงแขกพันคน พ่อบ้านจางเข่าอ่อน จบสิ้นแล้ว งานแต่งที่ไม่มีอาหารเลี้ยงแขก จวนชินอ๋องต้องกลายเป็นตัวตลกไปอีกร้อยปีแน่
ณลานจัดเลี้ยง เสนาบดีจางนั่งจิบชาอย่างสบายอารมณ์อยู่มุมหนึ่งของงาน รอยยิ้มเยาะหยันปรากฏบนใบหน้า <laughs> ต่อให้เจ้าแก้ปัญหาเรื่องชุดได้ แต่เรื่องอาหารล่ะ แขกเหรื่อระดับเชื้อพระวงศ์หากต้องมานั่งกินผักต้มกับข้าวเปล่า ดูสิว่าเจ้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เวลาล่วงเลยไปจนแขกเริ่มหิว เสียงบ่นพึมพำเริ่มดังขึ้นทำไมอาหารถึงยังไม่มาเสิร์ฟอีก นั่นสิ ข้าหิวจนตาลายแล้ว หรือจวนชินอ๋องจะงกแม้กระทั่งค่าอาหาร ทันใดนั้น ประตูโรงครัวก็เปิดออก แทนที่จะเป็นสาวใช้ยกจานอาหารหรูหราออกมา กลับกลายเป็นกลุ่มทหารองครักษ์ที่ยกเตาถ่านและหม้อทองเหลืองทรงประหลาดประหลาดออกมาวางไว้กลางโต๊ะทุกตัว ตามมาด้วยขบวนรถเข็นที่เต็มไปด้วยถาดใส่วัตถุดิบ ผักสดที่จัดเรียงสวยงามเหมือนสวนดอกไม้ เนื้อตากแห้งที่ถูกแล่บางเฉียบจนแสงส่องผ่านได้ และลูกชิ้นรูปร่างแปลกตาที่ทำจากแป้งผสมสมุนไพร นี่มันอะไรกัน ให้พวกข้ามานั่งต้มแกงกินเองหรือ เสนาบดีจางตะโกนเสียงดัง ช่างเป็นการดูถูกแขกเหรื่อยิ่งนัก อาหารยาจกเช่นนี้ข้าไม่กิน หลินหลินที่เปลี่ยนมาอยู่ในชุดเจ้าสาวแบบทะมัดทะแมง เดินออกมาพร้อมกับท่านอ๋องหยางเฟยหลง ท่านเสนาบดีจางใจร้อนเกินไปแล้วค่ะ หลินหลินยิ้มหวาน นี่ไม่ใช่แกงจืดธรรมดา แต่มันคือเมนูมงคลสูตรลับจากบรรพบุรุษข้าเจ้าค่ะ เรียกว่า หม้อไฟสามัคคีรวมใจเจ้าค่ะ นางดีดนิ้ว สัญญาณให้บ่าวไพร่ เทน้ำซุปสีแดงจัดจ้าน คือซุปหมาล่าสูตรดัดแปลง และน้ำซุปกระดูกหมูสีขาวนวลลงในหม้อที่แบ่งครึ่ง ทันทีที่น้ำซุปเดือด กลิ่นหอมระเบิดระเบ้อก็ฟุ้งกระจายไปทั่วงาน กลิ่นเครื่องเทศสมุนไพรหอมฉุนยั่วน้ำลาย ผสมกับกลิ่นหอมหวานของน้ำต้มกระดูก ทำเอาแขกที่กำลังหิวโซ ถึงกับกลืนน้ำลายดังเอื้อก
ท่านพี่ เชิญเสวยเจ้าค่ะ หลินหลินคีบเนื้อแล่บางลงไปแกว่งในน้ำซุปเพียงสามที แล้วคีบใส่ถ้วยให้ท่านอ๋อง หยางไฟหลงรับไปชิม เคี้ยวตุ้ยตุ้ยแล้วทำตาโต อร่อย รสชาติจัดจ้าน เส้นเลือดสูบฉีด ช่างเหมาะกับงานมงคลยิ่งนัก เมื่อท่านอ๋องการันตี แขกเหรื่อก็ไม่รอช้า รีบคีบหมู คีบผักลงไปต้มกันอย่างสนุกสนาน โอ้โห น้ำซุปสีแดงนี้รสชาติแปลกใหม่ ลิ้นชาแต่อร่อยหยุดไม่ได้ หม้อไฟร้อนๆ กินในงานเลี้ยงกลางแจ้ง ช่างเข้าบรรยากาศ แถมได้เลือกต้มเองตามใจชอบ ไม่ต้องรออาหารเย็นชืด สุดยอดความคิด บรรยากาศตึงเครียดเปลี่ยนเป็นความครึกครื้น เสียงหัวเราะและเสียงซดน้ำซุปดังไปทั่วงาน ควันหอมฉุยปกคลุมจวนชินอ๋อง ราวกับแดนสวรรค์ เสนาบดีจางนั่งมองหม้อไฟตรงหน้าด้วยความหิวโหย ท้องของเขาร้องประท้วงโครกครากแข่งกับเสียงดนตรี กลิ่นหอมเย้ายวนจนเขาแทบทนไม่ไหว บ้าเอ้ย ทำไมมันหอมขนาดนี้ ในที่สุดเขาก็ทนไม่ไหว แอบหยิบตะเกียบจะคีบลูกชิ้นขึ้นมากิน หยุดก่อนเจ้าค่ะท่านเสนาบดี หลินหลินเดินเข้ามาประชิดตัว พร้อมรอยยิ้มการค้า หม้อไฟชุดนี้สำหรับแขกผู้มีเกียรติทั่วไป ฟรีเจ้าค่ะ แต่สำหรับท่านผู้ซึ่งทำให้วัตถุดิบหลักของข้าหายไป จนข้าต้องงัดเมนูลับนี้ออกมา นางยื่นบิลใบยาวเหยียดให้ ข้าคิดค่าลิขสิทธิ์ความอร่อย และค่าเปิดประสบการณ์ใหม่ คำละหนึ่งตำลึงทองเจ้าค่ะ ท่านจะกินกี่คำดี เสนาบดีจางหน้าเขียวคล้ำ ตะเกียบร่วงจากมือ เจ้า เจ้าปล้นกันชัดๆ ไม่กินก็ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ หลินหลินหันไปสั่งบ่าว ยกหม้อของท่านเสนาบดีออก ให้ท่านนั่งดมกลิ่นความสุขของผู้อื่นไปจนจบงานก็แล้วกัน ไม่ เสียงในใจของเสนาบดีจางที่หิวจนไส้กิ่ว
คืนนั้นในห้องหอ หลินหลินนั่งนับเงินที่ได้จากซองงานแต่ง และค่าลิขสิทธิ์สูตรหม้อไฟ ที่มีพ่อค้ามาขอซื้อแฟรนไชส์ทันทีหลังจบงานอย่างมีความสุข งานแต่งครั้งนี้กำไรสุทธิห้าหมื่นตำลึงทอง ไม่เลวเลย นับเงินเสร็จหรือยังฮูหยิน เสียงกระซิบแหบพร่าดังขึ้นที่ข้างหู หยางเฟยหลงในชุดนอนบางเบา นั่งลงข้างๆนาง แววตาเล่หลินพราวระยับยิ่งกว่าเห็นหม้อไฟทท่านพี่ หลินหลินรีบกอดถุงเงิน คืนนี้ข้าเหนื่อยแล้ว พรุ่งนี้ค่อย ข้ากินหม้อไฟสูตรเด็ดของเจ้าไปเยอะ ท่านอ๋องยิ้มกริ่ม ดึงถุงเงินออกจากมือนางแล้วโยนทิ้งไปไกลๆ เครื่องเทศมันร้อนแรง ข้าคงต้องขอให้เจ้าช่วยดับไฟให้ข้าทั้งคืนเสียแล้วล่ะล่ะ เขาเป่าเทียนดับวูบ ว้าย ท่านพี่ เดี๋ยว ข้ายังไม่ได้คิดค่าตัว อืม
แสงแดดยามสายสาดส่องผ่านม่านมุ้งเข้ามาในห้องหอ หลินหลินขยับตัวตื่นขึ้นด้วยความยากลำบาก ความรู้สึกปวดเมื่อยแล่นพล่านไปทั่วร่าง ราวกับเพิ่งผ่านสมรภูมิรบมาหมาดๆ อุ๊ย เอวข้านางครางเบาๆ พลางพยายามยันตัวลุกขึ้น ใครบอกว่าเข้าหอมีความสุข นี่มันทำงานหนักชัดๆ แถมไม่ได้ค่าล่วงเวลาด้วย ตื่นแล้วหรือฮูหยิน เสียงทุ้มสดใสจนหน้าหมั่นไส้ดังขึ้น หยางเฟยหลงในชุดลำลองสีขาวสะอาดตา ยืนพิงกรอบประตูหน้าต่าง ใบหน้าหล่อเหลาดูอิ่มเอิบมีราศี ผิดกับสภาพสะบักสะบอมของนางลิบลับ เขาเดินเข้ามานั่งข้างเตียง ยื่นถ้วยน้ำขิงอุ่นๆให้ ดื่มสิ จะได้สดชื่น เมื่อคืนเจ้า รับศึกหนักน่าดู หลินหลินรับถ้วยน้ำขิงมาดื่มแล้วค้อนขวับ ท่านยังกล้าพูด ไหนบอกว่าจะแค่นิดเดียว นี่มันยันเช้า ข้าจะจดบัญชีไว้ ครั้งหน้าท่านต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการใช้ร่างกายข้าเพิ่มเป็นสองเท่า หยางไฟหลงหัวเราะร่า เอื้อมมือมาบีบนวดไหล่ให้นางอย่างเอาใจ ได้สิ ทรัพย์สมบัติทั้งวังอ๋องเป็นของเจ้าแล้ว เจ้าจะหักบัญชีอย่างไรก็ตามใจเจ้าเถิด บรรยากาศกำลังหวานชื่น ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นรัวเร็ว
ท่านอ๋อง พระชายา เกิดเรื่องใหญ่แล้วขอรับ เสียงร้อนรนของพ่อบ้านจางดังลอดเข้ามา ทั้งสองมองหน้ากัน หยางเฟยหลงปรับสีหน้าเป็นเคร่งขรึมทันที เข้ามา พ่อบ้านจางเปิดประตูเข้ามา สภาพหน้าซีดเหงื่อแตกผลัก ในมือถือเอกสารตราประทับราชการ แย่แล้วขอรับ เมื่อครู่คนจากกรมคลังนำหนังสือแจ้งมาส่ง ระบุว่าระงับการจ่ายเบี้ยหวัดกองทัพพยัคฆ์ทมิฬประจำไตรมาสนี้ทั้งหมดขอรับ อะไรนะ หลินหลินและหยางเฟยหลงอุทานพร้อมกัน หยางเฟยหลงคว้าเอกสารมาอ่าน ในตาวาวโรจน์ด้วยความโกรธ เหตุผลคือ ตรวจสอบความโปร่งใส เนื่องจากจวนชิ้นอ๋อง มีการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นในการจัดงานสมรส ไอ้แก่จาง มันกล้าใช้อำนาจรัฐมาแก้แค้นเรื่องส่วนตัวเชียวหรือหลินหลินลิงเอกสารมาอ่านต่อ คิ้วเรียวขมวดเป็นปม ข้ออ้างฟังไม่ขึ้น งานแต่งเมื่อวาน นอกจากเราจะไม่ใช้งบหลวงแล้ว เรายังทำกำไรได้ตั้งห้าหมื่นตำลึง มันเอาตาข้างไหนมามองว่าฟุ่มเฟือย แต่มันมีอำนาจเซ็นระงับจ่าย พ่อบ้านจางเสียงสั่น หากไม่มีเบี้ยหวัด ทหารสามแสนนายที่ชายแดนจะเอาอะไรกิน นี่มันกะจะบีบให้ท่านอ๋องจนตรอกชัดๆ หยางไฟหลงกำหมัดแน่น ไอสังหารแผ่ออกมารอบตัว ได้ ถ้ามันอยากเล่นไม้นี้ ข้าจะเข้าวังไปทูลเสด็จพ่อ ข้าจะลากคอมันมาตัดหัวเดี๋ยวนี้
ช้าก่อนท่านพี่ หลินหลินคว้าแขนสามีไว้ รอยยิ้มเย็นเยือกปรากฏขึ้นบนใบหน้างาม การใช้ดาบแก้ปัญหาเรื่องเงิน เป็นวิธีของคนเถื่อน และรังแต่จะเข้าทางพวกมันที่รอฟ้องว่าท่านอ๋องลุแก่อำนาจ แล้วเจ้าจะให้ข้าทำอย่างไร ปล่อยให้ลูกน้องข้าอดตายงั้นหรือ ใครบอกล่ะ หลินหลินลุกขึ้นยืน แม้ขาจะยังสั่นเล็กน้อย แต่ท่าทางกลับสง่างามดุจนางพญา เรื่องตัวเลขต้องแก้ด้วยตัวเลข ท่านพี่ ท่านจำได้ไหมว่าข้าเคยบอกว่าจะรื้อระบบบัญชี นางหันไปสั่งพ่อบ้านจาง พ่อบ้านจางไปเตรียมเกี้ยว แล้วขนสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายของงานแต่งเมื่อวาน และบัญชีทรัพย์สินส่วนตัวของท่านอ๋องทั้งหมด ใส่รถม้าตามข้ามา พระชายาจะไปไหนขอรับ หลินหลินแสยะยิ้มที่ทำให้พ่อบ้านจางรู้สึกหนาวสันหลังวาบ ไปกรมคลัง เสนาบดีจางบอกว่าเราฟุ่มเฟือยใช่ไหม ได้ ข้าจะเอาบัญชีไปตบหน้ามันถึงที่ และข้าจะไปตรวจสอบกลับด้วยว่า เงินภาษีประชาชนที่กรมคลังดูแลอยู่นั้น มันหายไปเข้ากระเป๋าใครบ้าง นางหันมาจับมือหยางเฟยหลง ท่านพี่แต่งตัวให้หล่อที่สุดแล้วไปกับข้า วันนี้ข้าไม่ได้จะรบ แต่ข้าจะไปทวงหนี้แผ่นดิน
ณหน้าประตูใหญ่กรมคลัง ทหารยามร่างยักษ์ยืนขวางทางเข้าไว้พร้อมหอกปลายแหลม แต่ทันทีที่เห็นชินอ๋องหยางเฟยหลง เดินลงจากรถม้าพร้อมรังสีอำมหิต พวกเขาก็รีบหลีกทางให้อย่างรวดเร็ว ราวกับเห็นมัจจุราช หลินหลินเดินเคียงคู่สามีเข้ามาในโถงกลางกรมคลัง เสียงลูกคิดที่นางถือติดมือมาด้วยดัง แกรก แกรก เป็นจังหวะสยองขวัญที่ทำเอาขุนนางน้อยใหญ่ในนั้นขนลุกซู่ ช่างเป็นการมาเยือนที่เอิกกระเริกเสียจริง เสนาบดีจางเดินออกมาจากห้องทำงานชั้นใน รอยยิ้มหยันปรากฏบนใบหน้า ท่านอ๋อง กรมคลังเป็นสถานที่ราชการ ไม่ใช่สนามเด็กเล่นให้ท่านพาพระชายามาเดินเที่ยว หากจะมาทวงเบี้ยหวัด ข้าบอกไปแล้วว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ตรวจสอบความฟุ่มเฟือยสินะ หลินหลินเอ่ยขึ้นแทรก นางเดินก้าวออกมาเผชิญหน้ากับเสนาบดีเฒ่า ท่านเสนาบดีจาง ท่านกล่าวหาว่างานแต่งของจวนชินอ๋องผลาญงบแผ่นดิน ท่านมีหลักฐานหรือไม่ เสนาบดีจางหัวเราะร่า หลักฐานหรือ แค่เห็นขบวนเจ้าสาวสิบลี้ กับอาหารเลี้ยงคนทั้งเมือง ก็รู้แล้วว่าสิ้นเปลืองเพียงใด
งั้นหรือ หลินหลินแสยะยิ้ม นางโยนสมุดบัญชีเล่มหนาลงบนโต๊ะกลางห้องดัง ปึก นี่คือบัญชีรายรับรายจ่ายงานแต่งทั้งหมด เชิญตรวจสอบ เสนาบดีจางหยุบไปเปิดดูแบบขอไปที แต่แล้วดวงตาของเขาก็ต้องเบิกกว้าง รายจ่าย ศูนย์ตำลึง การได้รับการสนับสนุนจากร้านค้าชุมชนแลกพื้นที่โฆษณา รายรับ ห้าหมื่น ตำลึงทอง จากซองงานแต่งและค่าลิขสิทธิ์หม้อไฟ สรุปกำไรสุทธิ ห้าหมื่น ตำลึงทอง เข้าคลังส่วนตัวจวนอ๋อง เป็นไปไม่ได้ เสนาบดีจางมือสั่น จัดงานใหญ่ขนาดนั้น จะไม่เสียเงินสักแดงได้อย่างไร เจ้าตกแต่งบัญชี ข้าสาบานต่อฟ้าดินว่าทุกตัวเลขเป็นความจริง หลินหลินเชิดหน้าขึ้น ในเมื่อจวนชิ่นอ๋องไม่ได้ใช้งบหลวงแม้แต่อีแปะเดียว ข้อกล่าวหาเรื่องฟุ่มเฟือยของท่านถือเป็นโมฆะ จ่ายเบี้ยหวัดกองทัพพยัคฆ์ทมิฬมาเดี๋ยวนี้ ขุนนางรอบข้างเริ่มซุบซิบกันถึงความฉลาดล้ำของพระชายา เสนาบดีจางหน้าเสีย เขาจนมุมในประเด็นนี้แล้ว แต่ความดื้อด้านทำให้เขายังไม่ยอมแพ้ ถึง ถึงงานแต่งจะไม่ใช้งบหลวง แต่ข้าก็ต้องตรวจสอบย้อนหลังอยู่ดี ขั้นตอนราชการมันต้องใช้เวลา อีกสักสามเดือนค่อยมาใหม่ หยางไฟหลงขยับตัวจะชับดาบ แต่หลินหลินยกมือห้ามไว้ สามเดือนนานไปท่านเสนาบดี ในเมื่อท่านชอบการตรวจสอบนัก ถ้าเช่นนั้น นางหันไปพยักหน้าให้พ่อบ้านจางขนสมุดบัญชีอีกกองเข้ามา ข้าในฐานะพระชายาชินอ๋อง ขอใช้สิทธิ์ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของแผ่นดิน ในฐานะเชื้อพระวงศ์ตรวจสอบการทำงานของกรมคลังบ้าง ลินลินหยิบสมุดจัดซื้อจัดจ้างของกรมคลัง ที่นางแอบให้สายสืบของท่านอ๋อง ไปขโมยคัดลอกมากางออกต่อหน้าทุกคน รายการจัดซื้อกระดาษหลวงสำหรับใช้ในกรมคลัง ราคาพับละห้าตำลึงเงิน นางดีดลูกคิดเปรี้ย ราคาตลาดของกระดาษชนิดนี้อยู่ที่พับละห้าสิบอีแปะ ท่านซื้อแพงกว่าราคาตลาดหนึ่งร้อยเท่า รายการซ่อมแซมหลังคากรมคลัง ใช้เงิน ห้าพัน ตำลึงทอง นางดีดลูกคิดรัวเร็ว เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ย ด้วยเงินจำนวนนี้ข้าสามารถสร้างวังใหม่ได้สามหลัง แต่หลังคาที่ท่านซ่อม ข้าเห็นนกกระจอกยังทำรังไม่ได้เลย ทุกครั้งที่นางขานตัวเลข ขุนนางในกรมคลังหน้าซีดลงเรื่อยๆ เหงื่อการไหลพรางราวกับเขื่อนแตก
หลินหลินเดินถือลูกคิดเข้าไปประชิดตัวเสนาบดีจาง ที่ตอนนี้ยืนตัวแข็งทื่อ ท่านเสนาบดี ส่วนต่างมหาศาลพวกนี้มันหายไปไหน หรือว่ามันไหลไปอยู่ที่ จวนสกุลจาง เพื่อกักตุนสินค้าผูกขาดตลาดกันนะ หุบปาก เจ้าใส่ร้ายข้า เสนาบดีจางตวาดเสียงหลง ทหาร เอาตัวนางบ้าคนนี้ออกไป ใครกล้าแตะต้องนาง หยางเฟยหลงคำรามก้อง ปลดปล่อยรังสีสังหาร จนทหารยามเข่าอ่อนลงไปกองกับพื้น หลินหลินยื่นหน้าเข้าไปกระซิบข้างหูเสนาบดีจาง ท่านมีสองทางเลือก หนึ่ง. เซ็นอนุมัติเบี้ยหวัดกองทัพเดี๋ยวนี้ แล้วข้าจะแกล้งทำเป็นลืมตัวเลขพวกนี้ไปก่อน หรือ สอง. ให้ข้าส่งบัญชีเล่มนี้ถึงมือฮ่องเต้ แล้วท่านเตรียมตัวไปนอนนับเลขในคุกหลวง เสนาบดีจางมองดูบัญชีลับในมือนาง สลับกับใบหน้ายิ้มแย้มที่น่ากลัวที่สุดในโลก เขาขบกรามแน่นจนแทบแตก ก่อนจะคว้าพู่กันมาเซ็นเอกสารอนุมัติเบี้ยหวัดด้วยมือที่สั่นเทา เอาไป แล้วไสหัวไปซะ หลินหลินรับเอกสารมา เป่าหมึกให้แห้งอย่างใจเย็น แล้วยิ้มหวาน ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือเจ้าค่ะอ้อแล้วเรื่องส่วนต่างพวกนั้น รีบหามาคืนคลังหลวงไวๆนะเจ้าคะข้าจะคอยจับตาดูทุกฝีแปรงที่ท่านตวัดพู่กันเลยทีเดียว นางเดินควงแขนท่านอ๋องออกจากกรมคลัง ท่ามกลางสายตาหวาดผวาของข้าราชการทั้งกรม เมื่อขึ้นรถม้าหยางเฟยหลงก็ระเบิดหัวเราะออกมา สะใจ ข้าไม่เคยเห็นตาเฒ่าจางหน้าซีดขนาดนี้มาก่อน ว่าแต่เจ้าจะส่งบัญชีนั่นให้เสด็จพ่อจริงหรือ หลินหลินส่ายหน้าเก็บลูกคิดเข้ากระเป๋า ยังไม่ใช่ตอนนี้เจ้าค่ะ บัญชีนั่นเป็นแค่ส่วนยอดภูเขาน้ำแข็ง ข้าต้องการขุดรากถอนโคนเครือข่ายของมันให้หมดก่อน เก็บไว้ขู่ให้มันกระวนกระวายเล่นสนุกกว่าเยอะ นางซบไหล่สามี วันนี้เหนื่อยจังเจ้าคะ กลับไปขอกินหม้อไฟฟรีอีกสักมื้อได้ไหมเจ้าคะ หยางเฟยหลงยิ้มละมุน ได้สิ สำหรับเจ้าฟรีตลอดชีวิต